เฮ้ย โอ้ว้าวคนหล่อ ทุกคนเนี่ยเคยเห็นคำคมแบบนี้ปะสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก สิ่งน่ารักที่เรียกว่าเธอ โอเคครับผมก็สวัสดีลุงป้าน้าอากันด้วยนะครับผมทุกคนเนี่ยสบายดีกันไหมเอ่ยถ้าทุกคนสบายดีเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็สำหรับคนที่แบบเข้ามาใหม่นะครับผมก็ขอขอบคุณแล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่แบบกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมเนี่ยผมก็ดีใจแล้วนะครับที่แบบทุกคนเนี่ยชื่นชอบผลงานของผมนะครับผมถ้าคำพูดคำจาผมเนี่ยแบบดูร้ายเกินไปหรือว่าแบบยังไงล่ะ ผมพูดไม่ชัดแล้วก็พูดเร็วเกินไปเนี่ยผมก็ต้องขอโทษทุกคนจริงๆด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปวันนี้ครับก็จะเป็นรวม trick เหมือนเดิมนะครับผมก็จะเป็น3 trick เหมือนเดิมนะช่วงนี้มันก็จะตันๆหน่อยนะเพราะว่าผมทำอะไรไม่ค่อยจะได้สักทีเลยนะผมก็อยากจะเปลี่ยนคอนเทนต์ทำอย่างอื่นก็ ดีเหมือนกันนะเพราะว่าผมก็จะได้แบบไม่เบื่อนั่นเองเพราะว่าทำแต่แบบเดิมๆเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเบื่อเหลือเกิน ถ้าผมทำคอนเทนต์แบบแนวปั่นๆหรือว่าไปเกรียนคนเนี่ยทุกคนจะชอบไหม ฮะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยคอมเมนต์ถามผมเลยครับว่าทุกคนเนี่ยอยากจะให้ผมทำแบบเหมือนเดิมหรือว่าทำแบบอย่างอื่นก็สามารถถามผมได้นะใต้คอมเมนต์นั่นเองเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะไปตอบนะครับผม โอเคก่อนที่เราเนี่ยจะไปรับชมคลิปนะครับก็อยากจะ ให้ทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็สำหรับใครที่ไม่กดเนี่ยก็กดให้ผมซะผมเนี่ยก็จะได้แบบมีกำลังใจแล้วก็ขยันทำทุกวันนะครับผมถ้าคลิปอะไรของผมเนี่ยมันกระตุกหรือว่าอะไรเนี่ยก็ต้องแบบขอโทษอีกครั้งนะโอเคงั้นเอาเป็นว่าเราไปรับชมคลิปกันดีกว่านะครับผม let's go โอเคครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็จะมีเว็บดีๆให้ทุกคนมาสุ่มนะครับซึ่งก็จะเป็นของเว็บ 99 Shop นั่นเองก็สำหรับเว็บนี้ครับก็ฉลองเปิดเว็บใหม่ด้วยนะแล้วก็ถ้าทุกคนเติมเกิน100 บาทขึ้นไปเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้รับของแรเพิ่มขึ้นตั้งอีก 16% นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าทุกคนสุ่มของแล้วนะครับเราแบบไม่ได้อะไรเลยนะครับเราเนี่ยก็จะได้เป็นคูปองแทนนะครับเพื่อเก็บสะสมคูปองนะครับเอาไปแลกของรางวัลนั่นเองนะครับราคาคูปองก็จะมีประมาณ 1,000 คูปองนะครับเราก็จะได้ 1,000 เพชรนะครับแต่ถ้า 2,500 คูปองเนี่ยก็ได้ 6,000 เพชรเลยนะแล้วก็ 3,500 เนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่จะได้ID ปักธงเลยนะครับผมแต่ถ้าทุกคนเนี่ยอยากจะได้เพชรนะครับเราเนี่ยก็สามารถเก็บ 20,000 คูปองเนี่ยเพื่อแลก 100,000 เพชรได้เลยนะแล้วก็ระบบสุ่มต่างๆครับก็มีเยอะแยะมากมายเลยครับก็ไม่มีเกลือด้วยนะก็จะมีปักธงสุ่มเพชรแล้วก็ของต่างๆแล้วก็เสื้อแรๆด้วยนะโอเคผมก็จะมาสุ่มตู้สุ่มสกินปืนแล้วกันนะครับโอเคกดคลิกเข้าไปเลยปั๊บ มันก็จะมี AK Blue Flame Dragon นะครับแล้วก็สกาเมกาโลดอนแล้วก็คาตานะ S นั่นเองซึ่งเป็นของ rare หายากด้วยนะแล้วก็ APC0 นะครับแล้วก็ซองยาว EVO สีแดงนั่นเองแล้วก็ซองของเซตามะนะครับก็เป็นของ rare เช่นกันในการที่เราจะสุ่มสกินปืนนะครับเราก็ต้องใช้ประมาณ10เครดิตเลยนะโอเคผมก็ได้ทำการเติมเครดิตเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็ได้เติมเป็น250กว่าเครดิตเลยนะครับผมโอเคเราก็จะมาสุ่มกันนะว่าผมจะได้อะไรนะที่ผมอยากได้ก็คือAK มังกรนะครับแล้วก็สกาเมกาโลดอนนะโอเคเราก็มาเริ่มสุ่มกันเลยครับผมว่าเราจะได้อะไรนะ โอเคทำการกดสุ่มเลยครับผม มันก็จะหมุนติ้วๆอ่ะอุ้ย ได้อะไรเนี่ยโอ้ได้คูปองนะครับผมเอ้ยมันเหลืออีกช่องเดียวเองผมก็ได้ AK Blue Flame Dragon แล้วเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นคูปองนะครับซึ่งผมก็ได้คูปองประมาณ5คูปองนะก็สามารถไปแลกของรางวัลได้นะไม่มีเกลือด้วยโอเคสุ่มใหม่ครับผมโอเคหมุนติ้วติ้วเฮ้ย ผมได้อันนี้ว่ะ สกานี้เมกาโลดอนตรงนี้มันเขียนว่าอะไรเนี่ยคนได้รับสกาเมกาโลดอนติดต่อรับได้ที่เพจเฮ้ยแล้วก็ถ้าทุกคนเนี่ยอยากจะสุ่มได้เหมือนผมนะครับก็สามารถไปสุ่มที่ใต้คลิปของผมเลยนะครับผมมันก็จะเขียนว่า 99-Shop นั่นเองย้ำนะก็อยู่ใต้คลิปของผมนะครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับโอเคครับก็สำหรับ trick แรกของเรานะครับก็จะเป็น trick ทำให้ตัวเราเนี่ยเป็นสีทองนั่นเองวิธีนี้นะครับผมก็ได้มาจากคลิป TikTok นั่นเองผมก็จะลองทำดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะโอเคก่อนอื่นเนี่ยก็ให้ทุกคนทำการกดเข้าไปตรงที่สนามชกมวยนั่นเองโอเคแล้วก็ให้เพื่อนเราเนี่ยมาด้วยนะ แล้วทีนี้พอมันวับเป็นแบบนี้ใช่ปะแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยทำการกดออกกดปัดเกมทิ้งเลย โอเคปัดไป แล้วก็ให้เราเนี่ยทำการกดเข้าเกมใหม่นะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะตัดไปช่วงที่แบบตอนทำบั๊กติดแล้วกันนะมันก็แล้วแต่โทรศัพท์ของทุกคนนะครับว่าโทรศัพท์ทุกคนเนี่ยมันจะเร็วหรือแรงนะเดี๋ยวถ้ามันแรงเนี่ยมันก็จะเข้าเกมเร็วเฮ้ยนี่ไงทุกคนเห็นปะมันเป็นสีทองแล้วนี่ทุกคนแต่ว่ามุมมองคนอื่นเนี่ยมันไม่สามารถ มองเป็นสีทองนะแต่ว่าคนอื่นเนี่ยจะเห็นเราเป็นตัวปกตินั่นเองแต่ถ้าผมเนี่ยเข้าไปในของโหมดซ้อมยิงเนี่ยผมจะเป็นอะไรไหมวะเพราะว่าตรงเนี้ยมันเขียนว่าอมตะนั่นเองผมไปเห็นคลิปนั้นมาเขาทำแค่แบบตัวสีทองเฉยๆนะแต่ว่าผมเนี่ยเห็นเขาไม่ได้ไปตรงที่ห้องซ้อมยิงนะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะไปให้ดูนะว่าเราเนี่ยจะเป็นอมตะจริงหรือเปล่าโอเคแล้วปืนก็เอาปืนอักไปละกัน มาทุกคนเดี๋ยวเราจะทดสอบว่าเราเนี่ยจะเป็นอมตะจริงหรือเปล่าแต่ก่อนอื่นเนี่ยคนมันหายไปไหนหมดวะเนี่ยเฮ้ยไปเนี่ย เอา มันหมอบไปตัวเนี้ย โอเคโอ๊ยนี่ไง เอ๊ะมันยิงยากจังวะเนี่ย อ้าวกูจะให้เขายิงแต่แม่กูไปยิงเขาทำไมวะเนี่ยเพื่อนสนใจเราหน่อยเนี่ยดูดิเรายิงนายไม่ตายเนี่ยนายแม่งไม่สนเราคืนเฮ้ย เห็นปะมันไม่เป็นอมตะแล้วทุกคนคลิปแม่งหลอกดาวกู <laughs> ถ้ามีเสียงไก่เรืออะไรเนี่ยผมก็ต้องขอโทษจริงๆด้วยนะก็สำหรับทริคแรกนะครับก็เอาเป็นว่าทุกคนเนี่ยก็เอาไปทำเล่นแล้วกันนะผมไม่รู้ว่าเราทำเพื่ออะไรนั่นแหละก็ทำเพื่ออะไรกันไม่รู้โอเคก็เอาเป็นว่าเราก็ไปรับชมทริคที่2กันเลยดีกว่าครับผม Let's go โอเคครับก็สำหรับทริคที่2ของเรานะครับก็จะเป็นทริคที่แบบดีเด่นที่สุดเลยนะเพราะว่าทริคนี้มันก็ได้มีประโยชน์ที่สุดแล้วนะก็สำหรับคลิปวันนี้นะโอเคก่อนอื่นเนี่ยก็ให้เพื่อนเราเนี่ยไปอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะแล้วก็ให้เราทำการดันเพื่อนเข้าไปนะอ้าวกูจะบีบแต่ทำไมวะเนี่ยทีนี้เพื่อนเราเนี่ยก็จะสามารถมาแคมป์อยู่ในนี้ได้นั่นเองถ้าทุกคนเนี่ยเจอวงสุดท้ายแล้วก็รถจิ๊บหรือว่ารถกระบะเนี่ยก็ให้ทุกคนเนี่ยสามารถมาแคมป์ตรงนี้ได้หรือว่ามาดักศัตรูก็ได้นะอย่างเช่นศัตรูเนี่ยเดินผ่านมาตรงนี้ใช่ไหมครับก็ให้ทุกคนเนี่ยทำการกดกระโดดออกมานะแล้วก็ทำการยิงศัตรูได้นั่นเองโอเคเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูมุมมองแล้วกันนะว่าเป็นยังไงนะนี่ครับมุมมองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็สำหรับใครที่แบบจะอยากจะแคมป์นะครับเราก็สามารถแคมป์ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะก็ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยมาตรงนี้นะ แล้วก็ให้เพื่อนเราเนี่ยดันเหมือนเดิมนะครับผมโอเคแล้วก็ให้เพื่อนเราดันประมาณแบบนี้นะ เราเนี่ยก็จะสามารถมาแคมป์อีกจุดหนึ่งได้นั่นเองแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยผมคิดว่ามันก็น่าจะทำยากที่สุดแล้วนะผมคิดว่าไปทำข้างล่างก็น่าจะดีที่สุดเพราะว่าตรงเนี้ยมันทำค่อนข้างจะยากนะแต่ถ้าใครอยากจะทำบั๊กได้เล่นเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับผมนี่ เราก็จะเห็นมุมบั๊กนะครับข้างในนะครับว่ามันเป็นยังไงนะนี่เห็นปะถ้าทุกคนเนี่ยชอบที่สอนนะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์คนละไลค์ก็พอนะครับผมโอเคก็ไปรับชมที่สุดท้ายกันเลยครับผมก็สำหรับที่สุดท้ายของเราครับก็จะเป็นของส่วนเอ้ยเดี๋ยว ฮัลโหลเพื่อนเฮ้ยรอหน่อยรอหน่อยเพื่อนเป็นมิตรเป็นมิตรเร็วเร็วเป็นมิตรกัน เอามันยิงใครวะนั่นน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ยอยอยอ <laughs> มึงเจอกูนี่ ที่ของเอากระสุนเก็บปะนี่ เก็บไปเพื่อน เนี่ยกระสุนเก็บทิ้งปืนแล้ว เก็บแม่ เอา ให้เก็บของมันทิ้งปืนให้กูอ๋อขอบคุณค่าขอบคุณค่าอ๋อของเยอะเหลือเกินนะเราเนี่ย โอเคผมก็คิดแผนอะไรแบบแปลกๆออกแล้วนะว่าผมจะเกลียนคนยังไงดี ไอ้เพื่อนเพื่อนมานี่เพื่อนเฮ้ย เอาไปไหนวะเนี่ย ฮัลโหลเพื่อนมานี่มานี่เร็ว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  มา คนส่วนมากใน Free Fire เนี่ยในโหมดทั่วไปเนี่ยส่วนมากเขาจะแบบยังไงล่ะเวลาเราแบบ แบบย่อๆใช่ปะเขาเนี่ยก็จะเป็นมิตรให้นะแต่ว่าผมเนี่ยไม่เป็นมิตรนะแต่ว่าทำไมผมรู้สึกบาปวะจะมาเกลียดคนแต่แม่กูรู้สึกบาปเฉยเลยกูจะสงสารหรือว่าอะไรดีวะเนี่ย เอามาบังทำไมวะเนี่ยเพื่อน เอ๊ะบักห้าดิห่วย มาเต้นอะไรเนี่ย ไปออกออกออก มึงเจอกูแน่ <laughs> มึงให้หัวใจเถอะกูไม่ให้หรอกเจอกูโอเคทุกคนวางเป้ารอนะรอยิงหัวมัน เอายิดขี้ เอาเดี๋ยว ตายง่ายๆเลยเหรอไม่สนเลยเหรอเพื่อนโอ้อะไรวะไม่สนุกเลยมันไม่ทำอะไรผมเลยมันไม่ยิงอะไรผมเลยผมก็รู้สึกสงสารนิดหน่อยนะ <laughs> โอเคก็สำหรับ trick สุดท้ายนะครับก็จะเป็น trick ที่แบบง่ายๆแบบ easy เลยนะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยมาตรงที่เครื่องดีดตรงนี้นะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ trick เนี้ยผมเคยสอนทุกคนไปก่อนหน้านี้หรือเปล่านะเพราะว่าอันเนี้ยผมทำไปหลายครั้งมากเลยทำไป 3-4 ครั้งแล้วนะไอ้ trick เนี้ย ถ้าผมแบบเผลอทำอีกรอบเนี่ยผมก็ต้องขอโทษจริงๆด้วยนะครับผมถ้าใครดูคลิปผมบ่อยๆเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะเพราะว่าผมไม่รู้จริงๆนะ โอเคก็ให้ทุกคนเนี่ยทำการดีดนะครับผม โอเคปั๊บอ่ะเฮ้ยตะกี้ไม่เหมือนจะตกแต่ว่าไม่ตกนะ ก็จะเป็น trick ที่แบบง่ายมากๆเลยนะก็เอาไว้แบบซุ่มยิงศัตรูนะครับผมอันเนี้ยเราเนี่ยสามารถ ยิงแบบมุมบั๊กได้เลยนะเห็นปะเนี่ย พอศัตรูแบบซูม scope ขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่เห็นเรานะเพราะว่าตรงเนี้ยมันสามารถบังเราได้นั่นเอง โอเคก็สอนวิธีจะลงนะครับก็ง่ายๆนะก็แค่ให้ทุกคนเนี่ยทำการกดเดินลงไปนะ แต่ถ้าทุกคนเนี่ยกดกระโดดนะครับทุกคนเนี่ยก็จะตายนะผมแนะนำให้แบบ กดเดินลงไปเลยนั่นเองนะครับผมทุกคนเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเลือดผมเนี่ยมันมีประมาณ230ใช่ปะเพราะว่าผมเอา skill ของนักบอลนะครับแล้วก็ item ใหม่นะครับนี่ที่มันเป็นบวกเลือดเอ้ยเดี๋ยวใครบีบแตรวะ เฮ้ย ใครบีบแตร น่ะ เอ้า ใครบีบแตร หายแล้วเหรอ เอ้า <laughs> แค่บีบแตรแถวนี้วะโอเคผมก็จะอธิบายอีกรอบแล้วกันนะถ้าทุกคนเนี่ยมีเลือดอยู่กัน200ใช่ป่ะแต่ถ้าทุกคนเนี่ยโดดลงไปเนี่ย เลือดเราเนี่ยก็จะเหลือประมาณ 10% นั่นเองนะครับผมที่ผมใส่เลือดมาเยอะๆนะครับมันไม่เกี่ยวอะไรนะแต่ถ้าแบบเลือดแบบ200เป๊ะๆเนี่ยเราโดดลงไปเนี่ยมันก็เลยเลือดเหลือ10นะโอเควิธีลงนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยทำการกดเดินลงไปนะ ห้ามกดกระโดดเด็ดขาดโอเคก็ทำการเดินลงแบบนี้นี่เห็นปะ นี่ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับว่าทุกคนเนี่ยอยากจะเอาไปใช้ในลงแรงหรือว่าทำเล่นก็แล้วแต่ทุกคนนะครับผมก็ สำหรับที่นี้นะครับผมก็เอาไว้ใช้ลงแรงก็น่าจะมีประโยชน์ที่สุดนะโอเคครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเนี่ยก็จะได้มีกำลังใจขึ้นเยอะเรื่อยๆเองถ้าทุกคนกดแล้วเนี่ยผมก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับผมโอเคผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっとやぶから。